เฮ้ยเรื่องจริงนะเว้ยวันนี้ขอนำเสนอทำไมผู้ชายถึงชอบโดนหมากัดมากกว่าผู้หญิง และถ้าคุณโดนคุณจะเอาตัวรอดจากมันได้อย่างไร คือมีจากทางงานวิจัยนะของมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลจากอังกฤษเนี่ยพบว่าผู้ชายมีโอกาสจะโดนสุนัขหรือว่าเจ้าหมาเนี่ยกัดมากกว่าผู้หญิงถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยกัน และเจ้าของสุนัขเจ้าหมาเนี่ยมีโอกาสถูกกัดบ่อยกว่าผู้ที่ไม่ได้เป็นคนเลี้ยงหมาซะด้วยซ้ำถึงสามเท่าเลยทีเดียว และวิธีป้องกันจากการโดนหมากัดควรต้องทำยังไง ก่อนอื่นคืออย่าไปมองหน้ามัน เวลาที่เจอสุนัขแล้วไปมองตาพวกมันเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่บอกว่าเฮ้ยมึงไขว้กับกูเปล่ามึงเดี่ยวกับกูเปล่าเป็นการท้ารบท้าสู้ทางที่ดีเนี่ยเวลาเห็นหมาแปลกหน้า ควรเดินหน้าตรงไม่ต้องไปมองหน้ามันไม่ต้องไปสนใจมันหมาก็จะคิดว่าเฮ้ยโอเคมันคงไม่หาเรื่องเราไม่อยากใส่เดี่ยวกับเราหรอกแล้วมันก็จะไม่สนใจคุณเอง อีกอย่างเนี่ยอย่าไปตกใจหรือว่าตื่นตระหนกนะหมาเนี่ยมันมี sense ที่เรียกว่าสัมผัสได้ถึงความกลัวคือ sense fear ถ้าเราเนี่ยไปตกใจแล้ววิ่งหนีกรีดร้องโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยหมาจะกัด หมามันจะรู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองและคุณเนี่ยควรทำตัวใจเย็นๆทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกับว่ามันเป็นอากาศทางที่ใจเลยโคตรกลัวแต่อย่าไปสนใจแต่ว่ามันจะเห่าใส่คุณนะแต่คุณก็ไม่ต้องสนใจมันละกันอีกอย่างนึงคือเบี่ยงเบนความสนใจถ้าดูแล้วว่าเธอต้องเผชิญหน้ากับมันแน่นอนเนี่ยให้เบี่ยงเบนความสนใจ ของที่มีในตัวเนี่ยโยนไปที่อื่นจะเป็นขนมอาหารรองเท้าอะไรก็ได้เบี่ยงเบนความสนใจ โยนไปอีกทางนึงและพอมันไปทางนู้นแล้ววิ่งเลยดีที่สุด อีกอย่างนึงเนี่ยสั่งมันให้ไปไกลๆเว้ยเฮ้ยมันไปไกลเว้ย ให้คุณเนี่ยสั่งด้วยน้ำเสียงที่เข้มแข็งและก็มั่นใจห้ามเก้ๆกังๆหรือแสดงอาการออกมาว่าเฮ้ยกลัวมันเด็ดขาดต้องพูดว่าเฮ้ยไป มึงกลับไปหมาก็จะกลัวและก็ไม่กล้าสู้คุณและก็เดินกลับไปเองนะเวลาที่หมาเดินเข้ามาเนี่ยมันก็ใช่ว่าคุณจะทำร้ายคุณเสมอไปบางครั้งเนี่ยสายพันธุ์การเดินเข้าหาคุณเนี่ยพร้อมกับส่ายหางดิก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 มันคือเป็นการทักทายนั่นเองนะนี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ว่าถ้าเจอหมาแล้วอย่าไปมองหน้ามันอย่าตกใจถ้าเจอว่าต้องใส่กันเดียวไม่แน่ๆเนี่ย เบี่ยงเบนความสนใจกับมันละกันและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เฮ้ยนี่เรื่องจริงนะเว้ยวันนี้นำเสนอคิดยังไงขอลองคอมเมนต์มาได้แล้วกันชอบกดไลค์ใช่กดแชร์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดี